รถบ้าน รถสวย เครื่องเดิม สภาพดีต้องศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์เท่านั้น ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเซลล์เหมียวนะคะ ที่ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์สาขาศรีสะเกษนะคะ วันนี้เหมียวจะมารีวิวนะคะ รีวิวรถโตโยต้านะคะ เป็นรถครอบครัวนะคะ เจ็ดที่นั่งนะคะ เป็นรถโตโยต้า Avanza นะคะ ตัว G เครื่อง หนึ่งจุดห้า ออโต้นะคะ รถปี สองพันสิบห้า นะคะ ลูกค้าคะ ก่อนอื่นนะคะ อันดับแรกนะคะ อันดับแรกนะคะ เรามาดูห้องเครื่อง รถก่อนนะคะ ว่าห้องเครื่องเป็นยังไง เดิมสวยเหมือนเดิมไหมนะคะ อ่ะมาชมกันเลยนะคะห้องเครื่องนะคะ เดี๋ยวเรามาชมห้องเครื่องกันนะคะ ห้องเครื่องคือใหม่มากยังใหม่อยู่เลยนะคะ ลูกค้าค่ะสังเกตได้นะ ตัวน็อตยังไม่มีการขันน็อตออกมาเลยนะคะ เครื่องเดิมนะคะ สภาพเดิมๆเลย เป็นระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ในส่วนของราคานะคะ ลูกค้าในส่วนของราคานะคะ ราคาไม่ถึง สี่แสน บาทนะคะ รถคันนี้เนาะอ่าชมห้องเครื่องแล้วเดี๋ยวเหมียวพาไปชมต่อภายในนะคะ ว่าภายในน่าใช้หรือกว้างแค่ไหนนะคะสำหรับรถคันนี้นะ เดี๋ยวเรามาชมภายในกันเลยนะคะ ภายในนะคะ ระบบภายในนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัย power นะคะ มีหน้าจอ อ่าสัมผัสนะคะ หน้าจอสัมผัสนะคะ มี แอร์แบ็คคู่นะคะ เป็นคอนโซลสีดำ เป็นชุด สีดำนะคะ เป็นโทนสีดำหมดนะคะ ไมล์ไม่ถึง หนึ่งแสนนะคะ ลูกค้าขาไมล์แค่ เก้าหมื่น เองนะสำหรับรถคันนี้รถปี สองพันสิบห้า นะคะ ตัว G ตัวท็อปนะคะ เบาะเป็นเบาะกำมะหยี่นะคะ เจ็ดที่นั่งเป็นรถครอบครัวนะคะ ซึ่งภายในกว้างมาก ราคาไม่ถึง สี่แสน บาทนะคะ ลูกค้าค่ะ ราคานะคะที่เราขายนะคะ ขายอยู่แค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ งวดอยู่ เจ็ดพัน กว่าบาทนะ ตัวนี้นะคะจะมีแอร์ด้วยนะคะ แอร์ข้างหลังนะคะ เย็นค่ะ เย็นสบายเลยนะคะ ตัวนี้สำหรับรถ เจ็ดที่นั่งรถครอบครัวไปเที่ยวนะคะไปไปด้วยกันได้เยอะเลย คือกว้างมากนะคะ อ่าเดี๋ยวเราเราดูภายในแล้วเดี๋ยวมาเปิดดูข้างหลังกันบ้างนะคะ ข้างหลังเป็นยังไงบ้างเอ่ย ข้างหลังถือว่ากว้างนะคะ ลูกค้าขากว้างนะ ถ้าไปไม่ถ้าไปไม่ถึงเจ็ดคนจริงๆตัวนี้สามารถพับเก็บได้เพื่อเก็บสัมภาระเราได้นะคะ เหมาะมากเลยสำหรับครอบครัวใหญ่ๆนะคะ ไปเที่ยวด้วยกันนะคะ ตัวนี้นะคะ เราขายเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท งวดไม่ถึง แปดพัน นะคะ งวดเริ่มต้นที่ เจ็ดพัน นิดๆนะคะ เจ็ดพัน นิดๆนะ ค่ะ สำหรับการจัดไฟแนนซ์นะคะ เรื่องเอกสารการจัดไฟแนนซ์นะคะ ไม่ยากนะคะ ด้วยอาชีพอะไรบ้างนะคะ การจัดไฟแนนซ์ที่ไม่ยากนะคะ ได้จัดได้ทุกอาชีพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ เกษตรกร ค้าขายตลาดนัดนะคะ พ่อค้าแม่ค้าแผงลอยนะคะ อาชีพออนไลน์นะคะ พนักงานเงินเดือนรัฐวิสาหกิจนะคะ ลูกค้าค่ะจัดไฟแนนซ์คือไม่ยากเลยนะคะ แค่เข้ามาหาเราเท่านั้นเองนะคะเหมียวย้ำนะคะ ลูกค้าค่ะย้ำตรงนี้เลยนะคะ ว่าออกรถได้ทุกอาชีพ ออกรถกับเหมียวได้ทุกอาชีพนะคะ ช่องทางการติดต่อเหมียวนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สาม เก้า สาม ศูนย์ หก สาม สามารถโทรเข้ามาปรึกษาหรือแอดไลน์เข้ามาคุยกันได้นะคะ ค่ะวันนี้นะคะเหมียวก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ